วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาดูที่ดินนะคะหนึ่งร้อยสิบเก้าตารางวานะคะเริ่มจากจุดเสานี้นะคะ หน้ากว้างประมาณ สิบ สิบสองเมตรค่ะ นี่ค่ะจากเสานั้นแล้วก็มาถึงเสานี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าอาจจะแคบนิดนึงแต่ข้างในกว้างนะคะเนี่ยค่ะมาถึง ตรงเสานี้นะคะแล้วก็จะมีน้ำอยู่หน้าแปลงนะคะ ตัวนี้จะติดถนนคอนกรีตนะคะ ก็จะห่างจากถนนหลักประมาณหกร้อยเมตรนะคะเข้ามาหกร้อยเมตร ก็จะมาเจอที่อยู่ขวามือนะคะ นี่นะคะที่ก็จะเริ่มจากเสาต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถนนก็น่าจะประมาณกว้างประมาณหกเมตร รถสวนกันได้ค่ะ นี่ค่ะ เสาต้นนี้นะคะ มาถึงเสาต้นนี้ น้ำอยู่หน้าแปลงแล้ว น้ำไฟใช้ได้เลยดูแล้ว เพราะว่ามีเพื่อนบ้าน แล้วก็ที่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ ถ้าท่านใดสนใจก็คงต้องตัด ได้ทำฟืน ล้อมรั้วไว้แล้ว ตัวนี้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเก้าตารางวานะคะ จะมีเพื่อนบ้านนะคะซ้ายมือก็มีเพื่อนบ้านนะคะนี่เป็นรั้วบ้านของเพื่อนบ้านนะคะนี่ ทางเข้าของเขานี่ก็ตรงไปก็มีเพื่อนบ้าน ขวามือก็มีเพื่อนบ้านนะคะ นี่ก็จะมีทาง เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะมีซอยอีกนะคะ ที่อยู่ซ้ายมือตรงนี้นะคะแต่ถ้าเราเข้ามาจากถนนใหญ่เข้ามาจากถนนหลักก็จะอยู่ขวามือค่ะ แต่นี่คนถ่ายคนถ่ายอยู่ทางหันหน้าออกไปถนนหลัก แล้วก็ที่ก็จะ เลยมาไหนก็จะเป็นทางเลี้ยว เลี้ยวซ้ายนะคะแล้วก็ตรงไป มีเพื่อนบ้านค่ะตรงนี้ มีเพื่อนบ้านนะคะ